เดินทางนะครับที่เมืองสตราสบูร์กประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็ที่เมืองสตราสบูร์กนั้นก็จะมีรถ รางนะครับสำหรับเดินทางทั่วในเมืองนะครับค่ารถจะอยู่ประมาณที่ สอง ยูโรกว่าๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยว หนึ่ง วันนะครับ สอง วัน สาม วัน ถ้า หนึ่ง วันแนะนำตั๋วลักษณะที่แบบว่าเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดหกศูนย์ นะครับ น่าจะ เอ่อคุ้มค่ากว่านะครับสำหรับการเดินทางนะครับ ใช้ได้ทั้งรถประจำทางนะครับ รถราง แล้วก็สามารถข้ามไปถึงทางฝั่งเยอรมันได้นะครับ ได้เฉพาะเมืองเคลนะครับ รถรางข้ามแม่น้ำไลน์ไปเมืองเคลได้นะครับ สำหรับราคานี้นะครับ เที่ยวละ เอ่อสองยูโรกว่าๆแต่ถ้าซื้อเป็นตั๋ววันนะครับ อยู่ที่ สี่จุด หกศูนย์ นะครับ นี่นะครับ เป็นรถรางที่เมืองสตราสบูร์กนะครับ รถรางสตราสบูร์กนะครับ สามารถเดินทางได้มาถึงประเทศเยอรมันนะครับ ก็นั่ง สายดีนะครับ สายดีสามารถเดินทางมาได้เลยนะครับ เอ่ออันนี้เป็นสถานีรถรางสถานีแรกหลังจากข้ามชายแดนมาแล้วนะครับ หลังจากข้ามแม่น้ำไลน์มาแล้วนะครับ สังเกตง่าย ๆก็คือเวลาข้ามเยอรมันข้ามมาจากฝรั่งเศสมาประเทศเยอรมันนะครับ ก็จะมีแม่น้ำไลน์นะครับที่ เป็นแม่น้ำสายหลักสายใหญ่ของยุโรปนะครับ ก็จะข้ามมาแล้วนี่เป็นสถานีแรกเลยนะครับ สถานีแรกนั้นชื่อว่าเกลนะครับ Bahnhof ก็คือว่าเป็นสถานีรถไฟเกลที่อยู่ด้านนี้นะครับ ด้าน ขวามือนั่นเองนะครับเบเดนะครับ ก็คือเป็นสายรถไฟของประเทศเยอรมันนะครับ ข้ามมาที่นี่ก็มาเดินเล่นซื้อของนะครับ ของทางฝั่งเยอรมันบางอย่างก็ถูกกว่านะครับ ผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำนะครับ ถูกกว่าที่ฝรั่งเศสเยอะมากเลยนะครับ ก็มาเดินเล่นกันแล้วก็ขากลับก็ เออนั่งรถรางกลับนะครับ ก็ก่อนจะขึ้นก็อย่าลืมเออใช้ตั๋วนะครับ ตั๋วลักษณะนี้นะครับ Valide นะครับสแตมป์ตั๋วนะครับ แล้วก็ ขึ้นได้เลยนะครับ สามารถซื้อได้ผ่านแอปด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ได้อยาก ซื้อผ่านแอปก็สามารถซื้อได้ที่ตู้นะครับตู้ตู้จะอยู่ตามสถานีทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตู้ที่ขายนะครับ สามารถจ่ายได้ทั้งเงินสด แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ พอซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาสแตมป์ที่ นี่ด้วยนะครับ ก่อนที่จะขึ้นรถรางนะครับ